หลังจากมังงะวันพีชในตอนล่าสุดนั้นได้มีการออกมาแล้ว เดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาคุยกันหน่อยดีกว่านะว่ามังงะในตอนต่อไป หรือว่าในตอน 1131 เนี่ยมันน่าจะมีเหตุการณ์และก็เรื่องราวสำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้าง โดยที่เรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยนั่นคือเนื้อหาในตอนล่าสุดโลกินั้นได้พูดขึ้นมานะว่าเขาคือ Sun God โลกิหรือว่าเทพพระอาทิตย์ โดยที่ Sun God ในเรื่องวันพีชถ้าเกิดว่าเราไม่นับ Sun God เทพตะวันที่เป็นตัวปลอมแล้วก็มาหลอกก่อนหน้านี้เนี่ย Sun God ในเรื่องวันพีชในตอนนี้ก็จะมีเพียงแค่ลูฟี่ที่เขานั้นคือเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกะที่ถูกเรียกว่าความสามารถพลังผลปีศาจในตำนานแต่ว่าทางด้านโลกิเนี่ยก็จะได้มีการปูเรื่องราวมาเหมือนกันนะว่าเขาได้ไปชิงพลังผลปีศาจในตำนานซึ่งมันเป็นพลังผลปีศาจที่มันสืบทอดมาในราชวงศ์ของเผ่าคนยักษ์มันก็เลยทำให้ในตอนต่อไปมันน่าสนใจนะว่าการเจอกันระหว่างลูฟี่และก็โลกิที่ต่างคนนั้นก็เป็น Sun God และพวกเขานั้นก็มีความสามารถพลังผลปีศาจในตำนานทั้งคู่ในเนื้อหาในตอนต่อไปนั้นน่าสนใจนะว่าการเจอกันของสองคนนี้เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือว่า Sun God ทั้งสองคนจะมีโอกาสได้ต่อสู้และปะทะกันหรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดพวกเขาสองคนนี้จะได้ต่อสู้กันเนี่ยเรื่องราวนั้นก็จะมีโอกาสเป็นไปได้2อย่างนะฮะ โดยที่เรื่องราวนั้นคือลูฟี่เนี่ยดันเกิดซนแล้วก็ไปปล่อยตัวโลกิ แล้วก็อย่างที่สองนั่นคือโลกิทำลายโซ่ตัวแล้วก็ออกมาต่อสู้กับลูฟี่ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นอย่างไหนนั้นก็มีโอกาสที่ลูฟี่และก็โลกิจะได้ต่อสู้แล้วก็ปะทะกันหลังจากนี้นะฮะ เพราะว่าการที่อาจารย์โนดะให้ลูฟี่ได้เจอกับโลกิแบบนี้เนี่ยมันก็น่าจะมีเหตุผลหรือว่าเรื่องราวอะไรบางอย่างเพราะว่าก็อย่างที่รู้กันดีนะลูฟี่เขานั้นซนแล้วก็มือบอนแค่ไหนใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่นะว่าความซนของลูฟี่เนี่ยเขาอาจจะไปปลดปล่อยเจ้าชายโลกิที่เป็นตัวอันตรายที่อยู่ที่เอลบาก็เป็นได้ เพราะว่าจากเรื่องราวคนยักษ์ในตอนล่าสุดเนี่ยพวกเขานั้นก็ได้พูดเอาไว้นะว่าถ้าเกิดโลกิเขานั้นหลุดออกมาโลกใบนี้เนี่ยมันจะต้องเจอเข้าจุดจบแน่ แต่ว่าถ้าเกิดโลกินั้นหลุดออกมาจริงเนี่ยในตอนต่อไปนั้นก็อาจจะได้มีการเปิดเผยนะว่าความสามารถพลังผลปีศาจในตำนานเนี่ยมันมีความสามารถและก็พลังแบบไหนทำไมเจ้าชายโลกิถึงต้องฆ่าพ่อตัวเองเพื่อแย่งชิงพลังผลปีศาจเลยนะฮะ และการที่เจ้าชายโลกิเรียกตัวเองว่าเป็น Sun God หรือเทพอาทิตย์เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าเขาคิดนะว่าตัวเองนั้นเป็นนิกาหรือเปล่า เพราะว่าด้วยความที่ว่าเทพดวงอาทิตย์นิกาเหล่าคนยักษ์นั้นก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดโลกิเขานั้นคิดว่าตัวเองเป็นนิกาขึ้นมาเนี่ยความสามารถพลังผลปีศาจของเขามันก็อาจจะมีความเหมือนและก็คล้ายคลึงกับพลังนิกาก็เป็นได้นะฮะ หรือไม่ความสามารถและก็พลังโลกิเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ความร้อนและพวกนี้ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นในตอนต่อไปก็น่าลุ้นนะว่าความสามารถพลังผลปีศาจที่มันถูกเรียกความสามารถในตำนานผลที่2เนี่ยมันจะมีความสามารถและก็พลังแบบไหนจนถึงขั้นที่โลกิจะต้องอยากได้และก็แย่งชิงแบบนี้แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าในตอนนี้เรื่องราวของโลกิเนี่ยเรารับรู้เรื่องราวเป็นแค่ข้างเดียวเท่านั้นแต่ว่าเรายังไม่ได้ยินจากปากโลกิเลยนะว่าเขาเนี่ยแย่งชิงพลังผลปีศาจและก็ทำเรื่องราวพวกนี้จริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการที่อาจารย์โนดะให้ลูฟี่ได้เจอกับโลกิเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ในตอนต่อไปมันอาจจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวผ่านจากปากของโลกิที่เล่าเรื่องราวของเขานะให้ลูฟี่ได้ฟังก็เป็นได้นะฮะ และยิ่งไปกว่านั้นคำพูดของโลกิเนี่ยมันยังมีคำพูดที่เขาได้บอกนะว่าเขานั้นคือเทพพระอาทิตย์ที่จะนำจุดจบมาสู่โลกใบนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะว่าโลกิคำพูดที่เขาพูดถึงนั้นจะเป็นคำทำนายหรือเป็นตำนานจากเอลบาฟที่มันคือเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นแน่นอนกันแน่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเอลบาฟเนี่ยมันมีต้นไม้ยักษ์ที่น่าจะเป็นต้นอิกดาซิล เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสสูงมากที่ตำนานนอร์สมันจะเป็นแรงบันดาลใจที่อาจารย์โอดะเขานั้นนำมาใช้กับภาคเอลบาฟนะฮะเพราะฉะนั้นจุดจบที่โลกิพูดถึงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสงครามแร็กนาร็อกที่มันอาจจะเกิดขึ้นหลังจากนี้หรือไม่ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะหมายความว่าเอลบาฟเนี่ยมันมีสงครามใหญ่ที่กำลังเฝ้ารอพวกลูฟี่นั่นเองนะฮะ แล้วก็เรื่องราวต่อมานี่คือในตอนต่อไปเนี่ยมันจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวดาบยักษ์ที่มันปักอยู่ข้างต้นไม้ยักษ์ที่เอลบาฟหรือเปล่าเพราะว่าเราก็จะได้เห็นว่าดาบอันนั้นเนี่ยมันมีขนาดที่มันใหญ่มากขนาดที่ว่าคนยักษ์ธรรมดานั้นไม่น่าจะถือและใช้งานมันได้นะฮะซึ่งก็น่าสนใจนะว่าในเนื้อหาในตอนต่อไปมันจะได้มีการเปิดเผยแล้วก็เฉลยเรื่องราวพวกนี้ออกมาหรือเปล่า แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนั่นคือในตอนล่าสุดดูเหมือนวีวีเนี่ยจะส่งสัญญาณมาหากลุ่มหมวกฟางมาที่รูปของลูฟี่ผ่านข่าวหนังสือพิมพ์นะฮะซึ่งมันคือเครื่องหมายกากบาทที่พวกลูฟี่ได้ใช้เป็นสัญลักษณ์ในตอนที่อยู่ที่ลาบาตาและนั่นก็เลยทำให้น่าสนใจในสัญลักษณ์นั้นมันจะเป็นการขอความช่วยเหลือจากวีวีหรือเปล่านะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่มันช็อกพอสมควรเนี่ย นั่นก็คือเรื่องราวที่ฮาดูดินเขานั้นคือลูกชายของกษัตริย์เอลบาฟซึ่งที่มันน่าตกใจนั่นก็เพราะว่าโลกิเขานั้นก็น่าจะเป็นน้องฮารูดินใช่ไหมฮะ ซึ่งพี่ชายของโลกิตามตำนานนอร์สเนี่ย นั่นคือเทพเจ้าสายฟ้าทอมันก็เลยน่าสนใจนะว่าฮารูดินหนึ่งในกองเรือของกลุ่มหมวกฟางเนี่ยเขานั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับทอเทพเจ้าสายฟ้าแห่งตำนานนอร์สหรือไม่ แต่ว่าที่แน่ๆเลยนั่นคือเนื้อหาในตอนต่อไปเนี่ยมันคือการเข้าเนื้อหาในภาคเอลบาอย่างเต็มตัวนะฮะ ซึ่งมันก็จะน่าสนใจนะว่าในตอนหน้ามันจะมีการปูเรื่องราวในภาคเอลบาที่มันน่าสนใจขนาดไหนยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ